แต่เขามีไหม
ใช่โอ้แฟนนางงามเชียร์
อ๋อ
ที่เขาเชียร์ว่าจะเอา
เนี่ย
เขาเชียร์กัน
เรา
นี่
หนักมากเลยอะไรเงี้ย
ฐานเสียงพี่กระเทยทั่วเมืองไทยปูไปร
เออ
ใช
ยาต้องโดนชูดแล้ว
่
มีใจอ่อนไหมใจอ่อน
อ่ะ ซ้อมไหมซ้อมไหมมิสสักนิดเนี่ย
โอ้ ก็แบบจริงๆคนทักมาเยอะมากเป็นคำถามที่ขึ้นมาเยอะมาก
ไหนพี่กระเทยก่อน
แล้วก็ลงเพจนางงามก็เยอะคนส่งมาให้ดู
โอ้
อืม
เฮ้อคนส่งมาเยอะมากเลยอย่างเงี้ย ก็
อืม
ยังไงเนี่ยโอ
ยังไงอ่ะ
้ สักจอยสักเม็ดไหมคะ
ไม่ ไม่กล้าสิ่งเดียวที่กลัว คือในชีวิตก็โดน reject มาเยอะแล้วอะไป cast งานก็ไม่ได้ เธอคิดว่าครั้งนี้ฉันไปประกวดแล้วฉันจะโชคดีเหรอ
ปูไปรยาเบ้าหน้าขนาดนี้
เออ
ไม่รู้นะฉันไม่รู้นะ
ลูกสาวพระพรหม โอ้ย
โอ้ฉันต้องลำลืมเลยอะฉันต้องลำลืมเลย
โอ้แล้วแม่ป้อมก็เชียร์อ่ะพูดให้แบบว่าพี่กระเทยชี้แจงตรงนี้หน่อยค่ะ
ก็จริงๆมันก็คือความฝันมาตั้งแต่เด็กแหละแต่ว่าใจคือกลัวเอาจริงๆป่ะกลัวทำให้ทุกคนผิดหวังและกลัว fail แบบ เรา ปูไม่ใช่เป็นคนที่เหมือนพยายามอะไรรอบแรกเลยได้เลยนึกออกป่ะฉันก็กลัวว่าเดี๋ยวฉัน fail แล้วฉันเศร้าอ่ะ
ไม่หรอกเต็มที่ไปก่อน support นะเอ
โอ้ โอ้
แต่ในยุคนี้กดตะกร้าอย่างเงี้ยไหวไหมขายของอะไรอย่างเงี้ย
อ จริง ไม่เวทีอื่นก็ได้ไม่ต้องกดเนี่ยเออ
หรือยังไง
กดตะกร้า
แรงมาก
ฉันก็ขายของเก่งนะ
เออ
อ่า เอาสู้สู้ เออ เอาแต่ว่าก็ให้ยังไง
แต่เห็นนะว่าคนเชียร์เยอะเรา
เห็นจริงๆก็ปลื้มมากขอบคุณมากจริงๆก็
เยอะจริง
ก็ซึ้งใจนะเห็นแบบขนาดเราอยู่อเมริกาคนก็ยังมองว่าเอ้ย
มันคิดถึง
อย่าใช่ดีใจมากเลยจริงๆปูแบบดีใจขอบคุณตรงนี้
ๆอืม
ก็ต้องรอดูอะเนาะไม่รู้สิแบบ กลัว fail จริงๆกลัว fail กลัวการแข่งขันเหมือนจิตใจอาจจะรับไม่ค่อยได้แล้วเพราะว่า <laughs> เด็กจนโตแข่งมาเยอะมากแล้วอ่ะ
แสดงยังไม่มีเคยไปพูดคุยใช่ไหมเพราะว่าชาวเน็ตหลายคนก็คิดว่าเราแบบมีการดีลแล้ว
มีคนติดต่อ
มีคนติดต่อมาม
เออ อี
แต่ว่า
ืม
ยังแบบ ก็เออเนาะแบบยังนี่เพิ่งผอมลงมาเดี๋ยวเขาใจเย็นก่อนได้ไหมแบบผอมลงมา8
เออ
โลจะไปเย็นก่อนได้ป่ะ
ฮัลโหล
8
ผอมลงเยอะเลย
เอออ่ะ
อ๋อโอเคท่านโลกในฝันแบบถ้ามีความมั่นใจมากกว่านี้โอเคใครๆก็อยากเป็นแบบ ของสวยของงามที่มีแบืบ brains beauty แล้วก็แบบ
อ ม
ทำให้คนไทยภาคภูมิใจอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือแบบ แล้วมันเป็นเขาเรียกอะไรอะเป็นบทบาทที่ คนจะภูมิใจมากเนาะแบบคนไทยเชียร์ทั้งประเทศ อีก 50% คือมองถึงอายุตัวเองแล้วก็มองว่า 1ความจำก็ไม่ได้ดีเหมือนก่อนแล้ว 2
อ๋อ เราตอบคำถาม
2 2ตอนเดินแต่เดินชิบชับชิบชับชิบชับเนี่ยอาจจะแบ
อ่า
บ full turn
กลัวไม่สับ
กลัวมึนนิดหนึ่งเวลาเราตอนนี้
อ่า
เราลุกเร็วเราก็มีแบบเฮ้ยไปนึงนะใช่เธอจริงๆเธอจริงๆ36นะ
หน้ามืดนะ โก
yes
โก
ถึงข้างนอก
ถึงหรอ
เธอถึงข้างนอกจะดูเด็กอะ
36แล้วหรอ
ถึงข้างนอกดูเด็กแต่รับประกันว่าอวัยวะข้างในอะเริ่มตามวัยแล้วนะคะ
จริงหรอ
จริง
36
อืม
Amazing you look like a
Right, I know,
20
crazy.
นี่ต้องฉีดยา
จริง จริงๆก็เลยบอกว่าเห็นใจสงสารแบบสงสารองค์กรว่าโหเอาป้ายไหนมา
อ่ะแฟนนางงามก็เชียร์ต่อไป
ใช่เชียร์ต่อไปไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวแบบโอเคน่าจะมีแม่ๆสักคนแหละพี่ป้อมพี่เอถ้าใครมองว่าอยากทำจริงๆเดี๋ยวก็มีคน ยัดเข้าไปแหละแต่ปีนี้ก็เชียร์น้องๆที่เข้าไปประกวดก่อน
support ขอบคุณค่ะ
เออ